ปากเป็นสิริมงคล
อ้าว ดีไหม
แม่เพียร
คน
คือปากเป็นสิริมงคลนะอีแม่
คนหวังดีต่อกัน
ครับ สวัสดีครับอีแม่
ค่ะ หันไปทางช่างดำเลยนะ ลูกชายแม่คำใสนะ
โอ้ย อย่าหันมาหลายเนี่ย ค่ะนะ หน้าผมแห้งเลย ค่ะนะ แห้งก่ำอยู่
เออนะ จ่าเอ็มมาแล้ว
นั่น
สวัสดีจ่าเอ็ม Good morning วันนี้ FC จากประเทศนอกจะมาเหมาร้านแม่คำใส แม่เพียรก็เลยมานั่งรอเขาก่อน จากสวิตเซอร์แลนด์
มาจากโมง
นัดกัน 11 โมง
เออ ใกล้แล้วตัวนี้
โทรไปเมื่อกี้นี่บอกว่าใกล้เข้ากุดเรือคำแล้ว
รอ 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 เดี๋ยว
ขนาดแม่เพียรไปนอนที่วานรยังต้องย้อนกลับมานะนี่ เพื่อแม่คำใสโดยตรง
นิ่ม เขาบอกใส่ดีสิ
ก็เลยว่าบ่ายบ่ได้ บอกเพิ่นแล้วว่าอยากมาตอน 11 โมงเช้า
ขออนุญาตนะ
ค่ะ ได้
อะไรนะ ใครจะมานะ
พี่น้องอยู่เจริญศิลป์ แต่ว่าเพิ่นอยู่ประเทศนอก อ๋อ เพิ่นจะมาอุดหนุนเสื้อผ้าที่แม่คำใสขาย แล้วก็อยากเจอแม่เพียรวานรด้วย ให้แม่เพียรมารออยู่ตรงนี้ เพราะว่ารู้จักกันกับพี่ชายเพิ่นน่ะนะ สายหมอ
งานหมอลำ
เออ สายหมอ <laughs> และหมอลำและค่ะ ร้านค้า <laughs> แม่คำใสจะโชคดีวันนี้ ไม่ใช่คันนี้บ่ ดูนะ น่าจะเป็นคันนี้นะ นี่คันใหญ่ๆ นี่
ยังไม่เคยเห็นกัน
เตรียมตัวเด้อ เตรียมตัวเด้อ แม่คำใสได้ยินแต่เสียงยังไม่เคยเจอหน้าลูกค้านะนี่ จากประเทศนอก ที่เพิ่นเว้าหนนะ ที่เพิ่นเว้าว่า พี่ชายชื่อธงชัยอะนะ จะมาวันนี้ เพิ่นโทรให้สัน โทรให้สัน สันก็เลยย้อนมาแต่วานร ฮะ
ไปถามเบิ่งก่อนนะ
พี่น้องเจริญศิลป์อยู่บ่นะ มา มาทางนี้ ร้านป้าคำใสทางนี้มาเหมาเลย <laughs> มารอแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โอ้ย ดีใจ ดีใจ ใส่โซเฟอร์เด้อสะ ใส่ผู้ใดที่หาเฮาดีๆ นั่นอยู่
นิวซีแลนด์เด้อค่ะ
ดีจ้า ดีจ้า ขอบคุณค่ะ ป้าไปหาลุงแป๊บหนึ่งก่อนก็ได้ เอา ลุงเขาหายไปใส่ ได้ยินแต่เสียง พี่น้องจากนิวซีแลนด์ <laughs> เออ แต่ว่าบ้านเพิ่นอยู่เจริญศิลป์นี่ล่ะ เพิ่นก็นัดอัน สวัสดีอ้าย อู้ย อยู่ดีไม่แฮง อันน่ะ ยูทูบเบอร์ <laughs> เดี๋ยวหันเซลฟี่ขึ้นมาก่อน เนี่ย ไปนอนอยู่วานรสองคืนแล้ว เออ จังว่าอ้ายโทรหามา มาเจอก็เจอว่ะ เดี๋ยวสิมา
ครับ
โอเคค่ะ
ครับ
เอา นัดกันไว้จะให้กี่กระสอบขายให้กัน <laughs> บาทนี้ จากประเทศนอกนะ จากประเทศนอก มื้อน้องมามื้อนั่นนะ
คนไหนครับ มาจากนิวซีแลนด์
นี่ค่ะ ในเสื้อสีส้มนี่
ใส่แว่นตานี่
เออ เออ
แล้วก็จะให้เลือกเอาอีกนะคะ
จะให้เลือกเอาอีก เอาเลย มีเวลาซื้อทั้งวันว่าซั่น
เนาะ มาเลือกด้วยตัวเองเนาะ
เออ เพิ่นเดินทางมา
ถูกใจ
มื้อขายอยู่หน้าเฮือนน้องเมย์น่ะ เพิ่นก็โทรมา เพิ่นก็เห็นหน้าสันกันนะ พอดีฮู้จักกันกับอ้ายเพิ่น อ้ายเพิ่นเลยพามานี่ จากเจริญศิลป์ อยู่ใกล้ๆ กันนี่เอง
ค่ะ
เพิ่นว่าอยากให้แม่คำใสได้ขายดี ดูเพิ่นเฝ้าตลอดนะ เออ เพิ่นโทรมาช่วงอันซุมเจ้าไปเดินอันธาตุพนม
แม่นบ่คะ
ตอนนั้นแม่เพียรมาเฝ้านาซอยหั้นนะ ก็เลยได้คุยกับเพิ่น อันนี้ลุงเราเร่งร้านลุงจิมนะ พี่ธงชัยมาจักเทื่อแล้ว
มาเทื่อแรกนี่ล่ะ
บ่ มาเทื่อแรกบ่ ย้ายปู่มา ปู่มาแล้วยังบ่มาบ่ติ
เห็นแต่เจ้าอัน
ลงยูทูบ
<laughs> ติดตามอยู่ ติดตามอยู่
เออ มาแล้ว มาสนับสนุนเลยเนาะ
แต่ว่ารู้อยู่ว่า
สร้างแหล่งท่องเที่ยวใหม่ไว้เนาะ
ว่ามาทำตรงนี้เพราะว่าเคยมาอยู่บ้านจำปาเนาะ เพราะว่าทางเส้นนี้จะไปบ้านห้วยน้ำเที่ยงเนาะ
ก็เลยฮู้จักเส้นทางว่าติ
โอ้ย
แต่กี้เนาะ แถวนี้มันเป็นบ้านลี้ลับเนาะ บัดนี้มันเป็นบ้านเจริญเลยได้บัดนี้ สมัยแต่กี้ทางแดงเนาะ ตอนอ้ายทำงานอยู่นะ
ทางแดงเข้ามาน้อยๆ ทางน้อยๆ
อยู่นี่บ่
แต่กี้เพิ่นเคยเป็นหมออยู่อนามัยอัน
บ้านจำปาดง
จำปาดงอยู่ลาวนะ จังว่า
สิเจริญแล้วเนาะ
เออ ย้ายมาทางนี้ เราก็ขับรถมานัดกันเจอนี่ เราก็มาถึกแล้วเนาะ เคยอยู่
เคยอยู่
แม่เพียรไปนอนอยู่วานอนสองมื้อ
น้องสาวเว้า เออ รู้จักแม่เพียรอยู่เพิ่นว่า เออ เมื่อกี้นี่
เออ
ผมมาจากนิวซีแลนด์นะ ครับ เพิ่นคุยกับเอื้อยเพิ่น น้องชายอัน
เดชาสอดส่อง
เป็นน้องเดชานะ น้องหลา อยู่นิวซีแลนด์คือกัน
เพิ่นนี่อันสามีพาคำใสกับหมวดฟื้นเด้อ ที่ไปพากันไปเดินอันแสวงบุญกับลุงนะ จนพากันเล็บถอดนั่นนี่แหละ เฮือนหลังนี่แหละ
อ๋อ
นี่แอดไส้หมู่นี่แหละพากันย่าง นี่เด้ลุงไทยบ้านนอกเด้อ ก็ทางหลังเด้อ้าย
เออ
ไทยบ้านนอกเด้อ นี่เด้ นี่ผู้หมวดฟื้นนั่นนะ มาดูผู้หมวดฟื้น มาพบหมอดู นี่เด้ ผู้หมวดฟื้น
ครับ สวัสดีครับ
เออ
โอ้
สสอ เก่านี่มาเจอกับผู้หมวดดูนี่ เบิ่งดูนี่ เพิ่นย่างแสวงบุญจนเล็บหลุด
บ่
เออ
หายแล้วล่ะ
หายแล้วล่ะ เพิ่นว่าเพื่อมป่ง เพื่อมป่ง ถอดเล็บหั้นนะ บ้านเฮาเอิ้นถอดเล็บเลย
เออ
ออก 3 นิ้ว
ของลุงนี่ออกสามเล็บพุ่นวะ
บ่ โอ้
คนมนุษย์เก่าเนาะ มนุษย์เหล็ก สี่เพิ่นว่า ห้าบ่ลุง คันแม่นเฮานี่เด้อ ย่านย่างไปฮอดแยกนี่นะ บ้านหนองแวงนี่ เอารถมาฮับข่อยแหน่
แม่นแล้ว
แต่ว่าเอาใจซ่อยหมู่เนี่ยดีดี จอบฮอดไสแล้วคืนนี้ ฮอดไสแล้วคืนนี้อยู่
เออ
ส่องเบิ่งเด้ ให้กำลังใจ แต่ว่าทำประโยชน์แนวใดบัดนี้ข่อยก็มาเฝ้าโคกหนองนาท้าตอนเพิ่นไปนะ
บ่ โอ้
มาอยู่เป็นหมู่อันแม่คำใสตอนน้องอันอ้ายโทรมาแต่เมืองนอกนะ อันอยู่เฝ้าร้านนี่แหละนี่เดี๋ยวเพิ่นขายหม่องหั้นตอนนั้นเพิ่นโทรมานะ
เออ บ่
ขายหม่องร้านที่มีต้นไม้นะ
เออ
อันนี้เฮาก็สร้าง อันนี้เฮาก็สร้างออกมา
อ๋อ บัดนี้สิเฮ็ดเป็นหลังเป็นหลัง
หลังของไผของมันบัดนี้ แต่ว่าเพิ่นก็จ่งซ่องไว้ให้วางรถวางหยังอยู่ จนจอดรถ อันนี้ลุงจิมมี่แล้วเสร็จร้านอันสตูดิโอถ่ายรูป เออ ต้องใส่แอร์ใส่หยังเจ็บเจือ
อ๋อ
เพราะว่าเครื่องปิ้นเครื่องหยังเด้เนาะ มัน
ครับ
เพิ่นคุยกัน แม่ค้ากับลูกค้า
อย่าบอกใคร
ฮะ คันจักหน่อยปลูกต้นไม้ขึ้นมันก็สิโอเคอยู่ ปลูกต้นไม้นำหมู่นี้เนาะ
ให้มันมีร่ม ตั้งแต่เดือนเมษานี่อยู่บ่ได้เลย
ฮ้อนแฮงหลังคาสังกะสีนี่ สงสัยย่างไปเบิ่งเขาเจ้าฟ้อนแล้ว
ไต่อย่างนี้ไง ไต่ อ๋อ ก็จะมาทางนี้ ว่า
ไม่เอาแบบพันถี ไม่เอาพันถีมาแล้วพันหางมา
โอ้ย แต่คนชื่อเลย นี่
แบบพันถีพันหาง นี่คือใบเนี่ย
ทำไมซื้อไม่รู้เรื่องเลย
จ่าเอ็ม จ่าเอ็ม จ่าอัดมาสแตนบายแล้วเนาะ
จะมีถีกับหาง
แต่ว่า ก็เลยถามแกว่าวันนั้นน่ะ ร้านเขาไม่แนะนำหรือว่าใส่ลูกหมู 4 นิ้วตามที่มันใช้พันที
แซกสาม มันแปดตัว กางเกงห้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีแอดอดิศร สวัสดีค่ะ แอดอดิศรสกลนครเนาะ ก็ช่วยลุงทำร้านให้ลุงจิมมี่เนาะ
แบบนี้ไหม เอาแบบนี้ไหมครับ มีปีกกับหางครับ
หันหน้ากางเกง
โอ้ อันนี้ข้างหลัง
ข้างหลังอาจจะมีรูด
เจ้าน่ะมักเอาสายน้อยมาใส่ แต่ว่าสายไฟน่ะ ไฟนี่เจ้าน่ะ เบิ่งน่ะ ไฟอ่อนน่ะ สายน้อย สายมันเส้นเมื่อกี้ ทองแดงเมื่อกี้อันน่ะ
คุณเดก็ช่วยลุงนะ ช่วยลุงตลอด
สายไฟนี่ประหยัดหลาย จะใส่มาหัวหลายยิ่งใส
โอ้ย นี่ก็ไล่ยาก ชมพูนะครับ สีชมพูคนนี้แบบนี้
ช่องแม่เพียรวานรชาแนล